ป๊าป๊าวันนี้ป๊าป๊ามาทำบุญให้คุณย่า ป๊าป๊าก็ทำกับข้าวนะคะ หน้าที่หลักเอาใส่หมวกลูกสาวด้วย โชว์ความหล่อหน่อยดิคะ
วันนี้เรียกปันไหล
โชว์นี่นะคะ แม่เบี้ยวเขาอยู่ราชบุรีค่ะ เราก็มาทำบุญทุกปี อันนี้มาทำบุญกระดูกนะคะ อ่า อันนี้ปู่ค่ะ
ไอ้ก้อนนั้นน่ะ
อันนี้ต้นแบบของ nunpakdee นะคะ เนี่ย ปู่หนุ่งหนิง
ใบมันเล็กจังเลย
วันนี้รู้สึกยังไงคะมาทำบุญเนี่ย ปลื้มใจเนาะลูกหลานมากันเยอะเนาะ เออสุขภาพแข็งแรงนะปู่นะ วันนี้มาทำบุญให้ภรรยาคุณคุณปู่คนนี้แหละค่ะ แล้วเราก็ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ อันนี้ลูกชาย ลูกเขียวค่ะ อันนี้ลูกชายคนต่อไปนะคะ ไหนดูหน้าสิคะ
ลูกสะใภ้ได้ลูกสะใภ้ได้
โอเคค่ะ
ลูกสะใภ้ได้
อันนี้ลูกสะใภ้ค่ะ เป็นพยาบาลดูแลปู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม ได้คนนี้แหละที่ดูแลสุขภาพคุณปู่นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ
ค่ะ
ทำอะไรคะ
ทานข้าว
มี ข้าวโอเคค่ะ อ่ะ คนนี้ก็ลูกชายหนึ่งคนนะคะ หน้าเขาเรียกสำเนาถูกต้องค่ะ อันนี้อยู่เมืองกาญค่ะ อยู่เมืองกาญค่ะ อันนี้กับข้าวเราไม่ต้องไปจ้างใครเขาเพราะว่า ตรงนี้เขา ทำกันเองค่ะ อ่า ฝีมือป้า
อ่าแล้วนี่อะไรนะ
นี่
อะไร
ปลากาย
ฝีมือป้านะคะ
ต้มต้มจืดนี่จะต้มจืด
เดี๋ยวต้มจืดปลากาย อันนี้เครื่องเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไม่ต้องกลัว เราลูกมือมาเอง เดี๋ยวเราจัดการเองเนี่ย
มะมะเขือพวงเด็ดยัง
จ้ะเด็ดย่างค่ะกำลังจะ อัดคลิปก่อน